มื้อนี้ตื่นเช้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดกับข้าวเนาะซุคน เฉาก๊วยมันไปเลาะบ้านมา มันก็มาเอิ้นกวนอยู่นี่ล่ะ แม่นหยัง เอิ้นเฮ็ดหยัง โอ้ย จนไปเลาะบ้านมาก็น่าสิได้กินแล้วตั๋วขนม เอ้า เบิ่งติล่ะ นิสัยมันซุคน บ่ให้กินมันก็หันหลังใส่ หมาสิได้เป็นแนวนี้ โอ้ย อย่าหามาเลี้ยงเด้อ เป็นจั่งซี้ เอาใจยากคัก เอ้า บ่ให้กินนี่บ่เซาเด้ซุคน ทวงอยู่นี่ล่ะ โอ้ย เป็นโพดหลาย อ่ะ งอน งอน ถ้างอนก็งอนไปเลย เงียบไปเลยก็สิบ่ว่าดอก พอเฮาย่างหนียังสิมาฮ้องใส่เฮาอยู่เด้อซุคน เบิ่งเฮาสิย่างหนีมัน ป้อนหน้ากลับมาฮ้องใส่เฮาท่าเบิ่ง นั่น มื้อหนึ่งว่าแต่เห็นหน้ากันน่ะ ซุคนทวงแต่ขนมอยู่หั่นล่ะ หมาผู้ใดเป็นแนวนี้แหน่ ถามแหน่ แล้วมันเจ็บขานำ บาดนี้มันก็สิเอาแต่ใจ เอ้า เออ เอามา มา สิให้กิน บาดนี้สุดท้ายก็ต้องได้ให้มันกินเด้อซุคน ออกมาติล่ะ เฉาก๊วย บ่ให้กินบ่แล้วเด้อซุคน ออกมา ลุกขึ้น ลุกขึ้น แต่เอิ้นนะ เฉาก๊วยมันสิมายากเด้อทุกคน เพราะว่ามันเจ็บขา มันเจ็บขา เวลามันลุกนี่มันสิฮ้อง มันบ่ค่อยอยากลุก เอามา มา มาเอา แน่ ไปเขี่ยหยังน่ะ เอาตีนไปเขี่ยหยังตก หันหลังใส่ งอนอีกแล้ว เอานี่ นี่ เฉาก๊วย เป็นบ่ แต่สิงอนก็งอนไปเลยก็บ่ เอา หมุนอยู่ หมุนอยู่ นี่ทุกคน เวลามันลุก มันลุกยาก เพราะมันเจ็บขา มันโดนรถทับมา อ้าว กินกะลีลา บ่ได้ว่าเป็นหมาสิแบบสลวบสำราบเด้ทุกคน ถ้าเฮาอิหยังให้กินนี่ โอ้ย อันนี้ถือว่าเพิ่นกินเลย ปกตินี่เพิ่นสินั่งแนมก่อน แนมไปสักพักหนึ่งเพิ่นจั่งสิกิน อันนี้เพิ่นน่าสิหิว ไปเลาะบ้านมาเพิ่นหิว เป็นโพดเนาะ เฉาก๊วยเนาะ ซื้อขนมมานี่คนบ่ได้กินดอก ว่าแต่มันเห็นนี่มันฮ้องอ้อนเอาโลด ถ้ามันได้อ้อนนี่ก็ โอ้ย มันอ้อนบ่เซาอะซุคน ก็ต้องได้ให้มันกิน แล้วแต่มันก็เว้าเวอๆ อยู่ของมันบ่เซาจักเทื่อ เอ้า นี่นี่ นี่ล่ะซุคน นิสัยมันอย่างหนึ่ง เอาให้นี่กว่าเพิ่นสิเอาเด้ เอา เอา โอ้ย คาบเอาในกะบ่ ยังสิปัดลงอยู่ เฮาให้ขนมมันแล้ว มันคือสิเซากวนแล้วล่ะทุกคน บัดนี้ ไปหาเฮ็ดเวียกต่อ ไปกันเด้อเฉาก๊วย เฮาไปเฮ็ดเวียกต่อกันเด้อ